สบายใจมากขึ้นแล้วก็ไม่กดดัน แล้วก็การไม่เสียประตูด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้เรามีแต้มต่อค่อนข้างเยอะในการที่จะไปเล่นเป็นแมตช์เยือน
ครับผมไทยต้องไปเยือนบูกิจจาริวแฟนบอลเกือบแสนพี่แบนเคยเจอมาแล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ ผมว่าบอลฟุตบอลนักฟุตบอลเนี่ยพอลงไปเล่นตรงนั้นแล้วเนี่ยมันเขาผมว่าเรื่องของจิตวิทยาของซิโก้เขามีสูงอยู่แล้วในการที่จะพูดคุยกับเด็กเพื่อให้เขาปรับ ลดแรงความกดดันในการที่ไปเยือนเนี่ยได้ดีอยู่แล้ว ผมก็เชื่อว่า ถ้านักเตะลงไปเล่นเนี่ยผมว่าเขาก็คงจะฟังเสียงนั้นเป็นเสียงเชียร์เรามากกว่านะฮะคงไม่กดดันเพราะว่าด้วยเด็กชุดนี้เล่นกันมานานแล้วก็แล้วความนิ่งค่อนข้างสูง การที่ไปเจอแฟนบอลคงไม่ทำให้เขาลดประสิทธิภาพในการเล่นหรอกแต่ว่าขึ้นอยู่กับแท็กติกมากกว่า
ครับผมพูดถึงเทคนิคแล้วพี่แบนคิดว่า ไปยังไงดีฮะไปมา
คือผมก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของซิโก้แล้วเพราะว่าผมเชื่อว่าการทำมาถึงรอบนี้ได้ แท็กติกเขา work มาตลอดอยู่แล้วฉะนั้น การไปเยือนก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชแล้วล่ะฉะนั้นเราผมก็ยังเชื่อว่าซิโก้คงไม่ไปเล่นตั้งรับด้วยศักยภาพเด็กชุดนี้ที่มี นะเพราะฉะนั้นก็ยังมั่นใจว่าเรามีโอกาสชนะครับ